สวัสดีครับ พบกับ MedSalmon นะครับ ติว NL by พี่ซีนะครับ วันนี้เป็นตะลุยโจทย์ NL สอง นะครับ ในที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก นะครับ ก็ก่อนจะเริ่มสู่เนื้อหานะครับ พี่ก็แนะนำว่าน้องๆคนไหนนะครับ ถ้าเวลาน้อยก็ไปในช่วงนาทีสุดท้ายได้เลยนะครับ เพื่อฟังเฉลยแล้วก็สรุปประเด็นสำคัญนะครับ แต่ว่าถ้าน้องๆคนไหนเนี่ยที่มีเวลานะ พี่ก็แนะนำว่าให้ลอง pause วิดีโอแล้วก็ลองคิดเองทำเองก่อนนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยค่อยไปฟังเฉลยพร้อมกัน ถ้าน้องๆคนไหนพร้อมแล้วไปฟังกันได้เลยนะครับ อ่าเคสนี้นะครับเป็นเคสผู้ป่วยชายนะ อายุ สี่สิบ ปีนะ มาด้วยเรื่องมีผื่นนะ เป็นเหมือนเป็นตุ่มน้ำนะครับ คันด้วยนะที่มือนะ แล้วก็ อ่า เหมือนอาการนี้เป็นมาหลายครั้งแล้วนะตรวจร่างกายเจอลักษณะเป็น deep seat นะครับ papulovesicle นะครับ ที่ middle แล้วก็ index finger ของมือทั้งสองข้าง ถาม diagnosis นะครับ ข้อนี้จับ keyword ให้ได้นะครับ ก็คือ เรื่องของ deep seat นะครับ papulovesicle นั่นเองนะแล้วเป็นที่มือที่เท้านะครับ อันนี้ก็ ลักษณะเข้าได้กับ Dyshidrotic Eczema นั่นเองนะครับ Dyshidrotic Eczema หรือว่า pompholyx นั่นเองนะครับ ลักษณะ เขาจะให้ keyword มาเรื่องของ bilateral นะ เป็น bilateral ทั้งสองข้างนะครับ group of deep seat vesicle นะ หรือ bullae ก็ได้นะครับ ที่ตำแหน่ง palm แล้วก็ sole นะ lateral finger นะครับ พวกนี้ จะเป็น keyword นะจำภาพไปไหมเป็นที่นิ้ว เป็นที่มืออะไรพวกนี้นะครับ เป็น deep seat vesicle แล้วก็จะคัน นะครับ เอ่อ แล้วก็ treatment เนี่ยนะครับ ก็คือจะให้ตัวของ high potency topical steroid นั่นเองนะครับ นะถ้าเลือกได้เนี่ย ถ้ามี choice steroid topical เนี่ย แล้วมันมี high potency ให้ตอบ high potency ก่อนนะครับ เพราะว่า มันมันจำเป็นต้องใช้ steroid ในขนาดที่ ระดับสูงนะครับ ถ้าระดับต่ำๆเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ผลนะครับ นะ ดังนั้นข้อนี้ก็ keyword ใช่ไหม deep seat papulovesicular นะที่มือที่นิ้วพวกนี้ด้วยนะ เป็นสองข้างนะครับ อันนี้ก็จะช่วยได้นะ นะต่อมานะครับ ยี่สิบ ปีนะครับ ผู้ป่วยหญิงนะ มา ด้วยเรื่องของ recurrent rash นะครับ both palm บอกว่า มันมันจะมีเหงื่อออกแล้วก็คันนะครับตรวจร่างกายเจอลักษณะเป็น tiny multiple deep seat vesicle แล้วก็มี some pustule นะ ถาม appropriate management นะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะ deep seat vesicle นั่นเอง ก็นึกถึงตัวของ อะไรครับ เรื่องของ Dyshidrotic Eczema นะครับ pustule ก็สามารถเป็นได้บ้างนะครับ ดังนั้นข้อนี้ management ก็ต้องตอบ topical steroid นะ ปึ๊บ ที่เข้าได้ข้อเดียวก็คือ ข้อ C นะ topical thiam แต่จริงๆเนี่ย แนะนำว่าให้เป็น high potency ดีกว่านะ อันนี้ thiam มันอาจจะ เป็น low to moderate potency นะ อาจจะไม่ค่อยเหมาะสมแต่ว่าใกล้เคียงสุดแล้วนะนะก็ตอบข้อ C ก็ประมาณนี้สำหรับตัวของ Dyshidrotic Eczema นะครับ หรือว่า Pompholyx นะครับ ก็ keyword นะครับ deep seated vesicle นั่นเองนะ มันจะเป็น สอง มือ ตำแหน่งก็จะเป็นที่ palm sole นะครับ แล้วก็พวก finger treatment ตอบ topical high potency steroid นะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Dyshidrotic Eczema นะครับ แล้วก็ถ้าน้องๆคนไหนมีข้อสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์นะครับ ถามกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะ แล้วเดี๋ยวพี่จะหาว่าเราว่างมาตอบให้ฟังนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน Day ร้อยสามสิบเจ็ดนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ